คุณเคยหลงเข้าไปในป่าที่มืดและเงียบแบบที่ไม่มีใครได้ยินคุณไหม ทุกเสียงใบไม้ทุกลมหายใจอาจไม่ใช่ธรรมชาติ แต่มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด คอยจับตาดูคุณอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณกล้าตามเธอเข้าไปในป่านี้หรือไม่ และสิ่งที่รออยู่จะทำให้คุณลืมหายใจ เด็กหญิงเดินอยู่ท่ามกลางป่าทึบ แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้ใหญ่เป็นลำแสงเล็กๆ ทุกก้าวทำให้เศษใบไม้แตกเสียงกรอบแกรบ เธอรู้สึกถึงความเงียบที่กดดัน เหมือนป่าทั้งปิดปากไม่ให้เสียงใดหลุดออกมา กลิ่นดินเปียกและกลิ่นใบไม้เน่าเข้าจมูก มือเธอสั่นเมื่อแตะกิ่งไม้ที่เปียกน้ำค้าง ทุกเสียงเล็กๆทำให้หัวใจเธอเต้นแรง มีเสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนใครกำลังตามอยู่ใกล้ๆ เธอหันไปทางเสียงแต่ไม่เห็นใคร ความมืดเริ่มหนาแน่นขึ้นรอบตัว เงาของต้นไม้สูงทอดยาวประหลาด ใบไม้สั่นไหวเหมือนมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ เธอพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงที่หลุดออกมากลับแผ่วเบาและแหบพร่า ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นจากที่ไกล ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ลมพัดแรงจนใบไม้กระทบหน้าเหมือนมือใครแตะ เธอพยายามวิ่งแต่ขาเหมือนติดอยู่กับพื้น ทุกเสียงรอบตัวแหลมคมและสับสน ร่างแสงหนึ่งปรากฏกลางความมืด แต่พอเธอเข้าไปใกล้กลับไม่มีใครอยู่ หัวใจเธอแทบหยุดเต้นอีกครั้ง และเสียงลมหายใจที่คิดว่าไกลกลับดังใกล้จนขนลุก เธอรู้สึกถึงแรงจับเบาๆที่ไหล่ เด็กหญิงหันตัวกลับไปทันทีแต่ก็ไม่เห็นใคร หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากกอก เสียงลมหายใจยังคงดังอยู่ใกล้ๆ แต่ความมืดกลับหนาแน่นจนเธอไม่เห็นแม้เสี้ยวเงา ทุกก้าวที่เธอถอยหลังเศษใบไม้ก็กรอบแกรบมากขึ้น เหมือนป่ากำลังหัวเราะใส่เธอ เธอพยายามรวบรวมความกล้า แต่ความเงียบรอบตัวทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ในที่สุดเธอตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้า ขาเธอปัดกิ่งไม้และหนามที่คอยเกี่ยวทุกฝีก้าว เสียงวิ่งของเธอก้องสะท้อนรอบตัว แต่ป่ากลับไม่มีทางออกที่เห็นได้ชัด เธอได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายคนเดินตาม แต่พอเธอหันกลับไปมันก็เงียบหาย เธอหยุดหายใจและฟัง แต่ความเงียบกลับหนักหน่วงและกดดันมากขึ้น กลิ่นแปลกๆของดินและใบไม้เน่าคลักคลุ้งในอากาศ ทำให้เธอเวียนหัวและคลื่นไส้ ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เธอไม่ได้ยินชัดแต่เหมือนเรียกชื่อเธอ เด็กหญิงสะดุ้งและหันซ้ายขวา แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ความมืดรอบตัวเหมือนกำลังหดตัวเข้าใกล้เธอ ใบไม้สั่นสะท้านเหมือนมีลมที่ไม่มีอยู่จริง และเธอรู้สึกถึงเงาเคลื่อนผ่านสายตา ร่างนั้นสูงกว่าคนปกติ และเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มั่นคง เด็กหญิงพยายามถอยหลังแต่ขากลับเหมือนติดกับดิน หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบจะระเบิด มือเย็นชืดและเหงื่อไหลตามหน้า เสียงกระซิบเริ่มดังชัดขึ้น เหมือนมีใครเดินวนรอบตัวเธอ ทุกครั้งที่เธอหันกลับเสียงก็หายไป เธอหายใจไม่ออกและรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนมือ Invisible จับแขนเธอเบาๆ เด็กหญิงกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออก ร่างกายเธอชาและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ความหวาดกลัวครอบงำทุกความคิด จังหวะการหายใจของเธอเริ่มรวดเร็ว แต่เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง คราวนี้มีน้ำหนักและเจ็บปวด เหมือนใครบางคนพยายามดึงเธอลงไปกับความมืด เด็กหญิงเริ่มวิ่งสุดแรง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนย่ำอยู่กับที่ ในที่สุดเธอถึงต้นไม้ใหญ่ เธอพยายามปีนขึ้นเพื่อหาที่ปลอดภัย มือเธอสัมผัสเปลือกไม้หยาบ แต่ก็มีแรงดึงบางอย่างพยายามฉุดเธอลง เสียงหัวเราะแผ่วเบาและรุนแรงในเวลาเดียวกัน เด็กหญิงสะดุ้งและล้มลงบนพื้น ความมืดหนาแน่นขึ้นรอบตัว เธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านผิวหนัง ราวกับสิ่งมีชีวิต Invisible ขยับอยู่รอบตัวเธอ ดวงตาของเธอสังเกตเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวรวดเร็ว ทุกย่างก้าวของเงาเหมือนตามติดทุกความคิด เด็กหญิงพยายามปกปิดร่างกายด้วยใบไม้ แต่เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนต่ำ เหมือนคำสาปแช่งแผ่วเบาในความมืด ร่างกายเธอสั่นเกร็ง ความหวาดกลัวทำให้เธอแทบไม่สามารถหายใจ ทันใดนั้นเสียงของบางสิ่งกระแทกเข้ากับพื้นใกล้ๆ ใบไม้สั่นสะเทือนและเศษกิ่งไม้กระเด็น เด็กหญิงล้มตัวลงและหลบอยู่ใต้กิ่งไม้ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แต่หัวใจเธอยังเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด เธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าที่ชัดเจน เดินเข้ามาใกล้ ร่างสูงมืดปรากฏอยู่ในมุมตา เธอกลืนน้ำลายและพยายามทำใจให้สงบ แต่ร่างนั้นขยับใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาของเธอกวาดไปรอบตัว และสังเกตเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวตามต้นไม้ เหมือนสัตว์ประหลาด Invisible กำลังล้อมเธออยู่ เด็กหญิงตระหนักว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และสิ่งที่ตามเธออาจไม่มีตัวตนในโลกธรรมดา แรงดึงบางอย่างจับมือเธอเบาๆ เด็กหญิงสะดุ้งและพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เสียงกระซิบเริ่มเรียกชื่อเธอซ้ำๆ ทุกคำฟังเหมือนกำลังเจาะเข้าไปในสมอง จู่ๆลมพัดแรงจนต้นไม้โค่น ใบไม้กระแทกตัวเธอเต็มแรง และในความมืดเธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ตรงหน้า แต่ใบหน้าไม่ชัด และเงามือพยายามคว้าตัวเธอ เด็กหญิงกรีดร้องด้วยเสียงที่ติดคอ ความหวาดกลัวครอบงำร่างกาย แต่ร่างสูงเงียบและนิ่ง ราวกับรอให้เธอเคลื่อนไหวผิดพลาด ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่สามารถบรรยายได้ ทันใดนั้นมีเสียงก้องใหญ่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางป่า ร่างสูงหายไปทันที แต่ความมืดยังคงหนาแน่นรอบตัวเธอ และเสียงกระซิบยังดังแผ่วเบา เด็กหญิงยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น และไม่รู้ว่าตัวเองจะออกจากป่านี้ได้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และบางสิ่งยังคงมองเธออยู่ในความมืด เด็กหญิงยืนอยู่ท่ามกลางความมืด หัวใจยังเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ยังคงดังราวกับกระซิบ แต่ร่างสูงเงียบหายไปแล้ว เหลือเพียงเงาใบไม้สั่นสะท้านและลมเย็นที่พัดรอบตัว เธอค่อยๆก้าวไปอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงรอบตัวทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ความกลัวเริ่มค่อยๆเจือจาง เพราะเสียงลมหายใจแผ่วเบากลายเป็นเสียงของสายฝน หยดน้ำตกลงบนใบไม้และพื้นดิน เสียงนั้นสงบและปลอบโยนใจเธอ เด็กหญิงเริ่มจำทิศทางของป่าได้ เธอเดินตามลำธารเล็กๆที่ไหลผ่าน น้ำใสเย็นช่วยให้เธอรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกร้องไพเราะแผ่วๆดังขึ้นจากด้านบน และดวงตาเธอเริ่มเห็นแสงอาทิตย์ลอดผ่านใบไม้ เมื่อเดินต่อไปอีกไม่นาน เธอพบกับทางออกของป่า แสงสว่างสาดเข้ามาเต็มตา เด็กหญิงหยุดยืน เธอหายใจลึกๆสูดอากาศสดชื่นเข้าปอด ความมืดและความหวาดกลัวค่อยๆจางลง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงแดด ทุกอย่างรอบตัวกลับสู่ความสงบ ป่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันยังคงมีความลึกลับแต่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกแล้ว เด็กหญิงก้าวออกจากป่า เธอมองย้อนกลับไป รอยเงาแผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้ายของความมืด แต่เธอไม่กลัว เพราะเธอรู้แล้วว่า แม้ความมืดและความลึกลับจะอยู่รอบตัว แต่หัวใจของเธอเข้มแข็งพอที่จะก้าวผ่านมันได้ เธอเดินต่อไปบนทุ่งหญ้า แสงแดดอุ่นๆสาดส่องบนใบหน้า และครั้งนี้ เธอยิ้มได้อย่างเต็มที่ รู้ว่าการหลงป่าไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นของความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตัวเอง ขีดขีดขีด